ตอบคำถามผู้ติดตามเกี่ยวกับการลดต้นทุนในการเลี้ยงหมูดำหมูป่าลูกหมูลูกผสมแบบกึ่งธรรมชาติของบ้านทับตะวัน การเลี้ยงหมูแบบกึ่งธรรมชาติของเฮา ก็เป็นเคลื่อนว่าเป็นหลักคิดหนึ่งที่จะนำไปสู่การลดต้นทุนในการเลี้ยงหมูเพราะว่าเฮาบ่สามารถที่สิมีต้นทุนในการ หาอาหาร ที่เป็นถุงอาหารที่มันราคาแพงอาหารที่ดีๆมาให้หมูเฮากินได้บ่แม่นอาหารอยู่ตลาดเพิ่นบ่ดีเด้ครับอาหารเพิ่นดีแต่ว่าเฮาเพิ่นว่าการเติบโตของหมูเฮามันบ่สัมพันธ์กับอาหารที่ให้เพราะนั้นเฮาจำเป็นต้องหาวิธีคิดวิธีการใหม่ในการเลี้ยงหมูแบบกึ่งธรรมชาติหมูบ้านหมูลาดหมูดำเฮานี่แหละนะครับหมูลูกผสมเฮาเฮาบ่หาสามารถเลี้ยงเลี้ยงแบบปกติคือหมูขาวเพิ่นได้เพราะว่ามันใหญ่ซ่านะครับเพราะฉะนั้นวิธีการลดต้นทุนเฮามีหลายอย่างในการที่จะจัดการให้หมูของเฮานี่เพิ่นว่า ใหญ่พอดีที่จะขายได้หรือใหญ่พอดีที่จะบ่เคินว่าบ่จ้อยเกินไปให้พอดีพองามในการขายในการที่จะ เป็นหมู สามดี หมูคุณภาพของเฮานะครับ นอกจากเรื่องการลดต้นทุนในการเขาเรียกว่าเรื่องการลดต้นทุนในการหาอาหารให้มันกินเนี่ยนะครับ นอกจากเขาได้ใส่ห้ำเป็นหลักแล้วเนี่ยเขายังใส่ผักบุ้งผักผลไม้ตามฤดูกาลต่างๆมาให้หมูกินนะครับแล้วก็อาหารเสริมต่างๆที่เขาหามาให้หมูกินเขาก็จำเป็นต้อง เคินว่าต้องปลูกต้องฝังต้องสร้างขึ้นมาในพื้นที่เขาบ่ สามารถสิไปหาเลาะหาผักหาหญ้าหาอาหารอยู่ในพื้นที่พื้นใดเพราะนั้นเคินว่าความสัมพันธ์เชื่อมโยงในการจัดการการเลี้ยงหมูแบบกึ่งธรรมชาติมันต้องมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกันนะครับเพราะนั้นแล้วเขาเลี้ยงหมูผลผลิตจากขี้หมูเอามาหมักใบไม้สร้างฝุ่นบ่ม เฮ็ดจุลินทรีย์ สร้างฝุ่นบ่มสร้างใบไม้หมักขี้หมูเฮ็ดให้ดินดีแล้วเฮ็ดไปปลูกกล้วยไปปลูกมันไปปลูกข้าวไปปลูกหน่อไม้ไปปลูก ผักบุ้งไปปลูกผักต่างๆผลไม้ต่างๆที่นำมาสู่เป็นอาหารหมูแล้วก็แบ่งปันให้คนแล้วก็เป็นอาหารให้คนกินแล้วก็เป็นอาหารที่ปลอดภัยอาหารที่ดีด้วย อันนี้คือว่าเป็นกิจกรรมที่เชื่อมโยงสัมพันธ์ในการดำรงชีวิตที่นำไปสู่การเพิ่งตนเองบ่ของคนหรือว่าของหมูคือกันนะครับเพราะแล้วความสัมพันธ์เชื่อมโยงเหล่านี้นำมาสู่เคินว่าการแตกกิจกรรมต่างๆออกไปเพื่อเพื่อเป้าหมายเดียวคือการการเพิ่งตนเองเพิ่งตนเองนี่บ่แม่นว่าบ่ได้ไปซื้ออีหยังข้างนอกเลยเด้เพิ่งตนเองหมายถึงว่าใครมันหลักคิดของ อ่าเคินว่าปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงก็จำเป็นต้องเพิ่งตัวเองให้ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นแล้วนี่ ถ้าเขาเพิ่มตัวเองได้หลายก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แห่งดีนะครับเพราะนั้นแล้วนี่หลายสิ่งหลายอย่างเขาจำเป็นต้องผลิตเองยกตัวอย่างที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เป็นเคินว่า เป็นจุดหนึ่งที่เคินว่าเป็นจุด ปฏิบัติเพื่อการเฮียนหูพร้อมจุดปฏิบัติเพื่อการผลิต น้ำส้มควันไม้ผลิตน้ำส้มควันไฟเพื่อมาใส่ในกิจกรรมของเขาเองเลยนะครับหลักๆเลยเป้าหมายคือเอาน้ำส้มควันไม้น้ำส้มควันไฟเนี่ย มาใส่ในกิจกรรมของเจ้าของในพื้นที่เพราะว่าเฮาเฮ็ดกิจกรรมปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์นี่หลายอย่าง คันเฮาต้องไปซื้อสารเคมีไปซื้อ แนวฉีดไล่แมงไปซื้อ สารอาหารดีสารเขาเรียกว่าสารชีวพันธุ์ต่างๆที่ดีๆนี่ มันมีราคามันมีราคาพอสมควรเนาะที่เฮาต้องจ่ายเพราะนั้นแล้วเมื่อเฮาขายได้หน่อยอยู่แล้ว ต้นทุนต่างๆก็สูงอยู่แล้ว เฮาต้องไปซื้อสารหรือว่าผลิตภัณฑ์ดีๆอีกคือว่าต้นทุนยังสูงขึ้นไปขณะเดียวกันเฮาขายได้ราคาที่ที่เคินว่าราคาที่บ่บ่ดีปานใดนะครับแล้วก็ขายได้บ่หลายทำให้เฮาบ่สามารถเกษตรกรทั่วไปคือกันแล้วก็บ่สามารถที่จะอยู่ได้เพราะนั้นเพราะนั้นเฮาก็เลยจำเป็นต้องเคินว่า หาวิธีหาหาวิธีการซอกค้นหาวิธีการในการที่จะเพิ่มตัวเองให้ได้แล้วก็ หาวิธีการที่จะสร้างผลิตภัณฑ์ที่มันเกี่ยวข้องกับกระบวนการอินทรีย์ชีวภาพขึ้นมานะครับเพราะนั้นจุดนี้คือว่าจุด มองผลิตน้ำส้มควันไม้และการน้ำส้มควันไม้ของเฮาเนี่ยก็เลยจำเป็นต้องได้ขึ้นว่าเฮ็ดขึ้นมาแล้วก็มีกิจกรรมที่เฮ็ดอย่างต่อเนื่องทั้งหลายทั้งปวงแล้วเฮาสามารถผลิตน้ำส้มควันไม้น้ำส้มควันไฟนี่นะครับตอนนี้ก็ เหลือใส่นะครับเหลือใส่มีพ่อได้แบ่งปันพี่น้องเกษตรกรแต่ก่อนเฮาสิเฮ็ดได้บ่หลายบ่พอใส่ช่วงช่วงนี้เฮาคือว่าเฮาตัดแต่งกิ่งงางาไม้จากป่านี่นะครับบ่ว่าสิเป็นต้นติ้วต้นจิกต้นหั่งโดยเฉพาะต้นติ้วนี่นะครับเป็นถ้ามันเป็นถ่านก็เป็นถ่านคุณภาพสูงคุณภาพดี ถ้าเป็นคือว่าเป็นต้นไม้ที่ ตัดแล้วมันโป่งขึ้นมาใหม่ในสามปีนะครับสามปีเอามาเผาได้อีก หรือพอถึงสามปีสองปีนี่ก็พอพอได้แล้วมันก็ขึ้นว่าก็สามารถที่จะเป็นกิ่งไม้งาไม้ในการที่เอามากันน้ำส้มควันไม้หรือสร้างถ่านคุณภาพสูงได้แห่งสามปีแห่งไงแห่งดีนะครับตัดจังไดก็บ่หมดนะครับ นี่คือไม้ไม้ติ้วนะครับที่มีอยู่ในป่าของเฮานะครับก็เลยว่า เมื่อขึ้นว่าทรัพยากรธรรมชาติหรือท่าแห้งหรือทรัพยากรที่เฮามีนี่มันมีความสอดคล้องเหมาะสมกับสิ่งที่เฮากำลังเฮ็ดจำเป็นต้องคือว่ามีการจัดการแบบยั่งยืนขึ้นมาโดยการนำไม้เหล่านั้นนำกิ่งไม้เหล่านั้นมาสร้างเป็นน้ำส้มควันไม้มาเผาเป็นขึ้นว่ามากลั่นเป็นน้ำส้มควันไม้มาเผาเป็นถ่านคุณภาพสูงแล้วผลผลิตน้ำส้มควันไม้ก็ได้ใช้ในกิจกรรมการปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ของเฮาอันนี้เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งครับเขาเรียกว่ากิจกรรมการจัดการป่าแบบยั่งยืนโดยการเฮ็ดถ่านคุณภาพสูงและก็น้ำส้มควันไม้ใช้ในกิจกรรมการเกษตรแบบอินทรีย์ของบ้านบ่มเพาะทับตะวันท่านใดสนใจที่จะติดตามหรือว่ามาเรียนรู้มาเบิ่งก็ได้นะครับเฮาช่วงนี้เป็นฤดูที่เหมาะสมในการที่เฮากำลังกันน้ำส้มควันไม้แล้วก็มี มีกิจกรรมให้เบิ่งให้เฮ็ดซุมื้อนะครับท่านใด อยากมาเบิ่งอยากมาปฏิบัติทดลองหรือศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมเบิ่งยินดีนะครับก็แวะมาเยี่ยมชมเมืองได้อันนี้เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่นำไปสู่การเพิ่มตนเองการลดต้นทุนลดค่าใช้จ่ายในการจัดการเรื่องพืชและสัตว์ในบ้านทับตะวันครับ